สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Faction D โกซูตอนที่ 57 เคลื่อนไหวช่วงที่ 3 ตัดฉากมาที่หมู่ตึกแผกมาซึ่งในตอนนี้พระเอกก็เดินทางมาที่หมู่ตึกแผกมาและกำลังนั่งคุยอยู่กับท่านหญิงของหมู่ตึกแผกมา ท่านหญิงกล่าวเดินทางไปตามแผนที่ ที่เจ้าต้องการทั้งหมดมีแค่นี้จริงๆงั้นหรือ ถ้ามีอะไรอื่นอีกแล้วก็ไม่ละแค่นี้ก็ดีแล้ว แล้วค่าธรรมเนียมพิเศษที่เจ้าต้องจ่ายต่างหากสูงกว่าที่ข้าคาดเอาไว้ แต่ข้าจะจดบัญชีไว้ค่อยมาชำระหนี้ตอนกลับมาก็แล้วกัน ไม่ชำระได้ไหมถ้าข้าไม่กลับมาไม่มีทางเพราะหุบเขาแพกมาจะตามจนสุดนรกเพื่อรวบรวมหนี้ตกค้างนี่คือความเชื่อมั่นในธุรกิจของเราและในขณะที่พระเอกกำลังเดินทางออกจากหมู่ตึกแพกมา โซจินหงกล่าวเฮ้เจ้าอ้วน มาส่งซาลาเปาแต่เช้ามืดเลยเหรอหรือว่าเจ้ามีธุระกับข้ากันล่ะ พระเอกกล่าวไปนอนเลยไปถ้าเจ้าไม่มีอะไรจะทำ เด็กอย่างเจ้าจะไม่โตนะถ้านอนไม่เพียงพอจินหงกล่าวถ้าข้าเป็นเจ้าข้าจะไม่ไปทางนั้น พวกที่เจ้าเล่นงานในครั้งก่อนดูเหมือนว่าจะได้กลิ่นว่าเจ้ามาที่นี่ ดังนั้นพวกมันจึงวางกำลังลอบทำร้ายเจ้าตามหลืบมุมเพื่อล้างแค้นเจ้าหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ พระเอกที่ได้ฟังดังนั้นเลยมองไปด้านล่างซึ่งในป่าด้านล่างเนี่ยก็เกิดการเคลื่อนไหวพระเอกกล่าวชี้ และพระเอกก็เดินทางต่อ ในขณะที่เดินมาเรื่อยๆ ก็เป็นที่โล่งขนาดใหญ่พระเอกก็รู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่าง ที่เป็นภัยอันตรายที่อยู่ในหินก้อนนั้น พระเอกเลยตัดสินใจกระโดดข้ามหินก้อนใหญ่และพอลงพื้นพระเอกก็มองไปทางด้านหลังว่ามีอะไรกันนะ จากนั้นพระเอกก็เดินจากไป ตัดฉากมาภายในหินก้อนใหญ่ เจ้าเด็กนั่นน่ะหรือขอรับ เหลือเชื่อระดับขนาดนั้น อายุแค่เพียงนั้น ข้าจะไม่มีทางเชื่อเลยหากไม่ได้เห็นกับตาตัวเองข้าเข้าใจแล้วทำไมเจ้าถึงโดนอัดเละซะขนาดนั้น ทำให้ข้าคิดจริงจังถึงเรื่องอาจารย์ของเขาน่ะ บุรุษทลายฟ้าผู้นี้ ลุกขึ้น ซึ่งคนที่กำลังโดนลงโทษอยู่ก็คือดังกันนั่นเองที่เคยพ่ายแพ้กับพระเอก ในฐานะที่เจ้าเป็นรุ่นน้องของข้า ข้าได้สั่งให้เจ้าเก็บชื่ออสรพิษดำไว้ ไม่ว่าศัตรูของเจ้าจะเป็นใครก็ตาม แต่ถ้าเป็นการรับใช้ช่วยเหลือหลานสาวข้า ข้าจะยกเว้นโทษให้เป็นพิเศษกลับกันได้แล้วดังกันก็วิ่งตามและกล่าวว่าขอรับ ตัดฉากมาด้านในท่านหญิงกล่าวกำลังจะไปหรือ แต่ท่านตาเพิ่งมาถึงนี่เองทำไมล่ะข้าทำอะไรไม่ดีหรือข้าทำให้ท่านตาโกรธหรือฮ่าฮ่าไม่มีเรื่องเช่นนั้นหรอกแค่ได้เห็นหน้าเจ้า ข้าก็หายเหนื่อยจากการเดินทางแล้วแล้วข้าจะไม่พอใจได้อย่างไรอย่างนั้นทำไมล่ะ ข้าอยู่ในระหว่างไปหาสมุนไพรหายากเอาไปรักษาสหายเก่าที่กำลังป่วยอยู่นี่ไงล่ะหลักฐาน ข้าน่าจะกลับไปได้ตั้งนานแล้ว แต่ข้าคิดว่าจะมาเยี่ยมเจ้าและแม่ของเจ้าตอบแทนบ้างแต่ก็ล่าช้ามาถึงป่านนี้ แล้วเมื่อคืนล่าสุดข้าเพิ่งได้รับข่าวว่าสหายของข้าอาการแย่ลงท่านหญิงน้ำตาซึมและกล่าวว่าเมื่อท่านตาจะทำอย่างนั้น ข้าก็คงคัดค้านเรื่องนี้ไม่ได้ และทั้งสองคนก็กอดกัน ขอบใจนะ สำหรับการเริ่มสร้างกลุ่มคนดีๆ และท่านตาก็เดินทางจากไปท่านตาท่านจะกลับมาเยี่ยมอีกได้ไหมตาต้องกลับมานะ ซึ่งดังกันเนี่ยก็ร้องไห้เลยทีเดียวเชียว ตัดฉากมาที่ร้านซาลาเปา พระเอกนั้นก็ยืนอยู่ในห้องของตนเอง และก็มีเสียงดังมาจากทางด้านหลัง ทำไมเจ้าถึงลังเลเล่า เจ้ากลัวว่าเจ้าจะแพ้เขาหรือ ก็เป็นจอมมารทลายฟ้านั่นเอง หรือเพราะสัญญาเล็กๆน้อยๆที่เจ้าทำกับสตรีคนหนึ่ง พระเอกนิ่งไปพักหนึ่งและกล่าวว่า แน่นอนว่าไม่ข้าจะไป ฉะนั้นอย่าห่วงนักเลย และพระเอกก็ล้วงไปใต้เตียงหยิบกล่องบางอย่างออกมาและเปิดดู พระเอกก็เหงื่อตกเล็กน้อยและกล่าวว่า จริงสินะข้าขายอาวุธไปหมดเพื่อใช้หนี้ให้กับหมู่ตึกแผกมาไปแล้วนี่ ตอนที่58เคลื่อนไหวช่วงที่4ว่าไงนะ เจ้าจะลาออกจากที่นี่หรือ นั่นก็อาจจะไม่ใช่ลาออก แต่ข้าขอลาหรืออาจจะขอขยายกำหนดการลา มีที่แห่งหนึ่งที่ข้าจะต้องไปให้ได้ ที่ไหนล่ะก็ข้าขอบอกตามตรงข้าไม่เคยไปที่นั่นมาก่อน แล้วต้องไปนานเท่าไหร่ ข้าไม่รู้จนกว่าจะไปถึงที่นั่น แล้วเจ้าจะกลับมาหรือทำอะไรหรือเปล่า แน่นอน ข้าก็ตั้งใจจะกลับมาแต่ข้ายืนยันไม่ได้จนกว่าจะไปถึงที่นั่นเสียก่อน เฒ่าแก่เนี้ยตบโต๊ะและกล่าวว่าจะหัวเราะทำบ้าอะไร หลายวันมานี้เรางานยุ่งมากแล้วเจ้ายังจะจากที่นี่ไปอีกหรือ แล้วยังไม่รู้ว่าเจ้าจะกลับมาหรือไม่จะล้อข้าเล่นหรือยังไง จะออกหรืออยู่ทำงานเลิกลังเลแล้วเลือกสักอย่างเจ้าก็รู้ว่าเขาจะมาขอเรื่องอย่างนี้หรือ ก็อย่างที่ท่านรู้นั่นแหละ นั่นมันคำตอบแบบไหนกันนี่ ถ้าเจ้ารู้เรื่องก็น่าจะบอกข้าบ้าง พระเอกกล่าวอย่างนั้นข้าขอลาออก เฒ่าแก่เนี้ยโกรธเล็กน้อยและทำหน้าตากวนตีนพูดว่าเอ๊ะเจ้าว่าไงนะเจ้าพูดอะไรลงไป มองตาข้าแล้วพูดอีกครั้งเฒ่าแก่เนี้ยก็ยื่นหน้ามาใกล้มากพระเอกกล่าวเสียใจด้วยนะเฒ่าแก่ ข้าจะไม่ลืมเมตตาที่ท่านมีต่อข้า และเฒ่าแก่เนี้ยก็กลับไปนั่งที่ อย่างนี้ไม่ดีเลยไปเอาไม้พองมาให้ข้าซิเยลิน ยอมซะเถอะแม่ดูเหมือนเขาเตรียมใจรับเรื่องนี้ไว้แล้วเฒ่าแก่เนี้ยแม่งจะฟาดพระเอกเฉยเลยตัดฉากมาที่ที่หนึ่ง นายท่านยังคงอยู่ในโรงฝึกฝีมือหรือ ขอรับเขายังทำเหมือนตามปกติ ข้าถูกเข้าใจผิดหรือเกิดอะไรขึ้นถ้าเหตุการณ์ต่อเนื่องล่าสุดเนื่องมาจากความผิดของใครบางคน อย่างนั้นก็ เรียกพวกสุนัขเถื่อนออกมา ตราบใดที่ความเสี่ยงไม่ใช่ศูนย์ เราจะพร้อมรับมือเป็นอย่างดี เราจะกำจัดภัยคุกคามทั้งหมดที่มีต่อนายของเรา จนถึงที่มาของพวกเขา พวกลูกน้องกล่าวขอรับ ตัดฉากมาด้านใน ชายสวมฮู้ดสีขาวกำลังนั่งอยู่ และก็คิดว่ามาเลย ศิษย์ของจอมมารทลายฟ้า ตัดฉากมาที่พระเอกกำลังเดินออกจากร้าน และพระเอกก็เดินออกมาจากร้าน นี่รับไปสิ แล้วก็นี่ด้วย นี่คือเงินของแม่ ช่วยเหลือค่าเดินทางของเจ้าน่ะ นางบอกว่าเจ้าอย่าไปทั้งที่ยังหิวจะดีกว่า ขอบคุณคงอร่อยแน่ๆ ช่วยขอบคุณเถ้าแก่เนี้ยแทนข้าด้วย กังยอง เจ้าเอาจริงเหรอ เมื่อเจ้าบอกว่าเจ้าไม่แน่ใจว่าจะกลับมาได้หรือไม่ เจ้าก็รู้ ข้ายังระบุให้แน่ไม่ได้จนกว่าข้าจะไปถึงที่นั่น งั้นก็อย่าไปสิ ถ้าข้าพูดเช่นนั้นเจ้าจะไปอยู่ไหม แค่ล้อเล่นน่ะตะทึมไปได้แล้ว ก็ได้ยังไงก็ตาม ข้าขออิ่มกับมื้อนี้ก่อน และพระเอกก็เดินจากไป เยลินกล่าวคนเดียวว่า ไม่มีประโยชน์ เขาคงไม่เชื่อข้า แม้ว่าข้าจะบอกเขาอย่างนั้นก็เถอะ งั้นก็อย่ามองข้าอย่างนั้นสิปู่ ในฉากนี้ก็ทำให้เห็นว่า วิญญาณของจอมมารทลายฟ้าเนี่ยก็ยังคงวนเวียนอยู่รอบพระเอก และก็เป็นฉากที่พระเอกนั้นออกเดินทาง ตอนที่ 59 สุนัขป่าช่วงที่ 1 ก็เป็นฉากที่พระเอกเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ และก็ต้องแวะนอนตามสถานที่ต่างๆ บางครั้งบางคราวก็ติดรถไปกับชาวบ้าน พระเอกก็เดินทางมาถึงที่ที่ 1 และนำรองเท้าขึ้นมาดู คิดว่านี่ก็คู่ที่ 3 แล้ว ซึ่งที่พระเอกเดินทางมาเนี่ยรองเท้าก็พังไปแล้วถึง 3 คู่ และก็มีชายคนหนึ่งร้องอาจากและต่อยไปที่ไม้ ซึ่งชายคนนั้นก็เจ็บมือเป็นอย่างมาก ชายที่ถือไม้กล่าว ตอนนี้มีใครอยากลองแข่งต่อยไม้สนนี้อีกไหม อย่างที่ข้าพูดไว้ ทำลายแผ่นไม้นี้ได้ ข้าจะให้10 เหรียญ ชาวบ้านกล่าว ไม่มีทาง จะมีคนต่อยแผ่นไม้หนาขนาดนั้นได้อย่างไร ข้าจะต่อยได้แน่ถ้าข้าหนุ่มกว่านี้สัก10 ปี คนถือไม้กล่าว ข้าว่าคงไม่มีใครท้าแล้วสินะ อย่างนั้นก็ ซอน เด็กคนนี้มาจากหมู่บ้านมอกยางซึ่งล้างไปแล้ว เมื่อข้าพบเธอตอนแรก เธอก็เป็นโรคขาดสารอาหารอย่างแรงแทบไม่มีแรงจะเดิน แต่หลังจากเธอเริ่มกินยาเม็ด ชวนป่วยปีแปะกอวันละ3 ครั้ง เธอก็แข็งแรงมากขนาดล่าหมีก็ยังได้ ชาวบ้านกล่าวจริงหรือนี่ อย่าว่าแต่หมีเลย ยายเด็กนั่นไม่น่าจะจับไส้เดือนได้ด้วยซ้ำ คนถือไม้กล่าวสำหรับพวกเจ้าที่ยังสงสัย ข้าจะสาธิตให้ดู ให้เธอต่อยแผ่นไม้สนนี่ เอาเลยซอน และเด็กคนนั้นก็ง้างหมัด จากนั้นก็ต่อยไปที่แผ่นไม้ ซึ่งแผ่นไม้เนี่ยก็หักจริงๆ ชาวบ้านต่างพากันตกใจและกล่าวว่าโอ้โห ชายถือไม้โยนไม้ทิ้งและกล่าวว่าเอาละอีกครั้งหนึ่ง เด็กคนนั้นก็ง้างหมัด และก็ต่อยไปที่ไม้เช่นเคย ไม้ก็หักเหมือนเดิม ชาวบ้านก็ยังคงตะลึงเช่นเคย ครั้งสุดท้ายแล้วนะสุดยอดเหมือนกับนางไม่ได้ใช้เรี่ยวแรงเลย พระเอกที่นั่งชมอยู่เนี่ยก็ถอนหายใจ ก็เป็นฉากที่ชายถือไม้กำลังแอบจ้องมองมาที่พระเอก จากนั้นเด็กก็ต่อยมาไม้ก็หักอีกเช่นเคย เด็กกล่าวผิดด้านแล้วลุง ชาวบ้านกล่าวเฮ้ยอะไรนี่ เห็นไหมนั่นข้าก็เห็น เฮ้อนึกแล้ว ใหญ่เด็กนั่นไม่ได้ทำให้ไม้หักนี่ เขาแอบหักมันด้วยพลังของเขา คนถือไม้กล่าวเหลือเชื่อไม่ใช่หรือแต่สิ่งที่พวกท่านเพิ่งจะประจักษ์เป็นวิชาทำลายนะ เมื่อพวกท่านกินยานี้วันละ3 ครั้งหรือมากกว่าแต่ชาวบ้านเนี่ยก็ต่างพากันตัดสินใจเดินหนีใช่แล้วข้าเกือบถูกหลอกซื้อแล้วไปกันเถอะ ไม่รู้ว่าทำไมพวกพ่อค้ายา ถึงใช้การหลอกลวงเช่นนี้ คนถือไม้นี่เศร้าเลยเด็กถามเกิดอะไรขึ้นตอนท้ายหรือเราก็เล่นตามบทจนจบนี่ ชาวบ้านกล่าวดีหาอะไรดื่มกันก่อนเถอะเด็กคนนึงกล่าวลุงคนถือไม้กล่าวโฮ่เจ้าจะซื้อยาชวนป่วยปีแปะก้อหรอเจ้ามีเงินไหม ไม่อะ ข้าดูลุงแล้วและนั่นก็ไม่ใช่วิธีทำการค้าด้วยเลยจะดีกว่าถ้าลุงอ้างว่ายาโดบน่ะ จะทำให้คนแข็งแรงพอๆกับลุงอะ ไปไกลๆเลยไอเด็กบ้า คิดว่าเจ้าเป็นใครถึงมาสอนข้า ไม่ดูตัวเองบ้างเฮ้อ ลุงเจงเพราะไม่รับคำแนะนำนี่แหละ และจะเสียใจนะถ้าตัวเองเป็นพ่อค้ายาต่อ เราไม่มีธุระอะไรกับหมู่บ้านนี้แล้วซอน อย่าเสียแรงเปล่าเลยเก็บของกันและไปได้แล้วซึ่งเด็กที่ชื่อซอนเนี่ยก็กำลังเอาหินไล่ปาเด็กที่มาแนะนำ ในขณะที่พระเอกนั่งอยู่พนักงานบริการกล่าวว่าขอโทษที่ให้รอนาน2 เหรียญใช่ไหมลุงถูกแล้วขอบคุณที่อุดหนุน และพระเอกก็เดินจากไป ในขณะที่พระเอกเดินทางมาเรื่อยๆก็ได้ยินเสียงร้องและกล่าวว่าอย่าทำร้ายเราเลย ไม่มีอะไรหรอกแต่นี่ ครอบครัวเราที่กำลังรอเราจะพากันอดตายนะ ถ้าจะเอาของทั้งหมดนี่ไป ซึ่งในตอนนี้ตาลุงที่โชว์ไม้ก็กำลังโดนข่มขู่เฮ้อเราทุกคนก็ใช้วิธีนี้แหละ เราต้องลงมือกับคนที่แพ้อย่างเขา เฮ้อโชคร้ายจริงปล่อยมันไปเถอะ คนที่หักไม้โชว์โค้งคำนับและกล่าวว่าจริงเหรอขอบคุณขอบคุณท่านมากหัวหน้าโจรกล่าวปล่อยลงนรกพวกลูกน้องกล่าวได้เลย และพวกโจรก็ตัดสินใจฟันเข้ามา คนถือไม้ก็หลับตาโอบกอดเด็ก และพอลืมตาขึ้นมาโจรคนนั้นก็สลบไปแล้วพวกโจรถามใครทำนะฮึ และก็มองมาทางด้านพระเอกไอ้บาซบรู้ไหมว่าแกกำลังเล่นอยู่กับใครและพวกโจรก็บุกเข้ามาหาพระเอก ซึ่งก็เป็นที่แน่นอนพระเอกก็จัดการพวกโจรไปเป็นที่เรียบร้อยเด็กคนนั้นกล่าวแข็งแกร่ง คนถือไม้กล่าวโอ้โปรดรอก่อนขอรับท่านช่วยชีวิตเราข้าไม่รู้ว่าจะตอบแทนท่านอย่างไรพระเอกกล่าว ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง คนที่รอขายยากล่าวได้โปรด บ้านเราอยู่ไม่ไกลจากนี่ อย่างน้อยข้าอยากเลี้ยงอาหารท่าน โปรดอย่าปฏิเสธเลย พระเอกกล่าวไม่ละ มีที่ที่ข้าต้องไป ไม่เป็นไรจริงๆบางที่ที่ท่านต้องไปหรือ ที่ซึ่งเรียกว่าแนซอนยังแต่ข้าไม่เคยไปที่นั่นและหาทางไปไม่ง่ายขนาดใช้แผนที่ก็ตาม ซึ่งพ่อค้าคนนั้นก็ดันบีบแขนพระเอกซะแน่นจนพระเอกรู้สึกเล็กน้อย ฮ่าฮ่าฮ่าช่างบังเอิญจริงบ้านข้าอยู่ระหว่างทางไปแนซอนยังพอดีถ้าอย่างนั้นก็ไปพักค้างบ้านข้ากันเถอะ เจ้ารู้จักแนซอนยังหรือ ข้ารู้หรือแน่นอน ข้าพาท่านไปที่นั่นได้เอง งั้นหรือได้เลยท่านช่วยชีวิตเราไว้ ข้าจะทำบางอย่างตอบแทนให้ท่าน อย่างนั้นก็ได้หวังว่าคงจะไม่เป็นการรบกวนท่านนะโอ้ไม่เลยข้ามีแต่จะยินดีที่ท่านให้โอกาสกับข้าได้ตอบแทนบุญคุณซอน เก็บของกันเถอะ ซึ่งเด็กคนนั้นเนี่ยก็ปาก้อนหินใส่พวกโจรเช่นกัน ข้าบอกว่าอย่าเสียแรงเสียเวลาเลยไปกันเถอะเกร็ดความรู้ท้ายคลิปของวิตามิน B12 ช่วยบำรุงประสาททำให้ระบบประสาทแข็งแรงขึ้น ช่วยเพิ่มสมาธิความจำและการทรงตัว ช่วยบรรเทาอาการหงุดหงิดลดความเครียดช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตทำให้ร่างกายสามารถใช้ไขมันโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตได้อย่างเหมาะสม